ปูนะคะ วันนี้วันพระก็เลยจะปล่อยปู พอดีมองเห็นที่ตลาด มันเหลือสองถุงสุดท้าย ก็เลยจะปล่อย ปล่อยปูปูปู ถุงมีมือเดียว มือนึงต้องจับกล้อง ก็เลยจะลำบากในการปล่อย ปูนะคะ ค่อยๆออกมา โอ้ หาที่ออกได้ไหม อืมอืม อืม อ่ะ อืม อ่ะ ไปถึงไหมลูกทางนี้ไม่ใช่ที่ไปนะลูกนี่เข้าป่าเข้าดง เข้าป่าเข้าดง โอ้รอดไหมนี่อ๋อรอดไหมรอดไหมอึ๊บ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  Help me please yes oh no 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 not go มาทางพี่มาทางพี่ นี่ เข้าขายจะปูใส่กระด้งเลยนะเนี่ย อืมถูกต้องเลยเราไปทางนั้นแหละ โน่นไปโน่นล่ะมองเห็นไหมคะ อืม อืม โอ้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  อืม อืม ฮึบฮึบ ตรงนี้รู้สึก ตรงนี้จะ work กว่า ฮึบ นี่ไงว้า <laughs> วิ่งไปวิ่งมาหืม หืม หืม ไปทางนี้ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ ทางนี้ค่ะทางนี้ เข้าป่าเข้าดงไปก็มีนะคะ เข้าป่าเข้าดงนะคะ นู่นนู่นนู่นค่ะ เอ้าแล้วหนูหงายท้องอย่างนี้คือ หนูเดทแล้วลูก โอ้เหยียบขี้กวด ได้ไหมได้ไหม พี่ช่วยเลย ฮึบฮึบฮึบ อ่าตีลังกาช่วย นี่เข้าป่า เอ้ยเอ้ย อืมอืม อืมฮึ ไปหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่นี่ หืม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  <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลัวใหญ่เลยกลัวใหญ่เลย อ๋อลืมปิดกล้อง